ตอนนี้เราจะได้ยินคำว่าเรื่อง reskill บ่อยใช่ไหมครับเราต้องบอกว่าตอนนี้มันกำลังเกิดความโกลาหลที่แบบอาจบอกว่าจะมองไม่ชัดแต่บอกแล้วมันโกลาหลแน่นอน
ครับ อา ครับ
ถ้าใครเริ่มทำการตลาดนะครับแล้วคุยกับ
ครับ
AI น้อยกว่าวันละแบบ2-3ชั่วโมงอย่างเงี้ยคุณควรอ่านได้แล้ว
อืม ได้ยินว่าพี่กิมกำลังจะออกหนังสือเล่มใหม่ครับเกี่ยวกับการตลาดโดยใช้
ใช่
AI เข้ามาช่วยอยากให้พี่กิมลองเกริ่นนิดนึงครับว่าในหนังสือเนี่ยมันพอจะมีจุดไหนที่จะ guideline กับผู้ประกอบการได้บ้าง
อันดับแรกเลยเวลาเราจะเริ่มใช้ AI อะครับตัวที่อยากจะให้ใช้ให้เป็นทำให้ทั้งตัวเราเองแล้วก็ทีมงานเก่งเนี่ยนะครับแบบใช้งานได้เก่งเนี่ยมันคือกลุ่มพวก
ครับ ครับ อืม
ChatGPT พวก Claude ChatGPT ใช่ไหมฮะถ้าแบบเราโยนตัวเองเราไปเลยแล้วก็แปะแล้วมันอยู่หน้าจออยู่พร้อมที่จะคุย AI อย่างเงี้ยเราจะแบบไม่รู้ว่าจะคุยยังไงหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยบอก
ครับ
step by step เลยว่าอันดับแรกเราอยากจะเริ่มทำการตลาดอะไรเงี้ยเราจะสามารถสั่งงานไป
อืม
direction ไหนได้บ้างที่ทำให้แบบไอ้ผลงานมันออกมาได้ตรงได้เร็วที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
AI มันมีเรื่องของการ มีความรู้เยอะมากทีเนี้ยนะครับ
ครับ
prompt ประเภทไหนหรือ prompt ชนิดไหนเนี่ยที่เราสั่งงานการตลาดแล้วมันจะ work ออกมาผลได้เร็วแม่นยำนะครับอย่างเช่นเวลาสมมติว่าเราจะสั่งงานเป็นแบบเรื่องของแบบอยากให้แบบ
ครับ
creative content ทำ planner มาอะไรเงี้ยทำ
อืม
planning ออกมาอะไรเงี้ยครับเราจะมีวิธีสั่งงานยังไงพวกหนังสือเล่มนี้ก็จะมีทั้งวิธีคิดแล้วก็มีตัวอย่างด้วย
อา
เพราะบางคนแบบอยากจะลองสั่งแต่แบบพิมพ์ยังไงพิมพ์ไม่ถูกอย่างเงี้ยแบบสามารถดูได้เลย
แล้วในมุมของการใช้ AI เนี่ยผมว่าหลายๆคนนะก็อยู่ในเลเวลที่แตกต่างกันครับบางคนอาจจะเคยได้ยิน
อืม
AI แต่อาจจะยังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคยใช้เลยบางคนอาจจะเริ่มมีพื้นฐานบ้างแล้วแต่บางคนอาจจะเข้าถึง
อืม
area ของการเป็น expert เลยอย่างเงี้ยครับคำถามคือหนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนทุกกลุ่มเลยไหม
ถ้าใครเริ่มทำการตลาดนะครับแล้วว่าตอนนี้คุณยังแบบคุยกับ
ครับ
AI น้อยกว่าวันละแบบ 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยคุณควรอ่านได้แล้วเพราะว่าแปลว่าคุณใช้น้อยมาก
อืม โอเค
ถ้าน้อยกว่าวันละ 2-3 ชั่วโมงใช้งานมันน้อยกว่า 2-3 ชั่วโมงนี่คุณอ่านเลยเพราะว่าแปลว่าคุณใช้น้อยมากมันใช้ได้ทุกกระเบียดนิ้วอย่างวันนั้นไปสอนแบบไปสอนเรื่องไลน์ใช่ไหมเราเป็นไลน์โค้ชใช่ไหมเราไปสอนเรื่องไลน์อ่ะแม้แต่แบบ
ครับ ครับ
broadcast ทุกอันgreeting message ที่ตั้ง
อืม
rich menu ทุกอันคุย AI หมดเลยเวลา broadcast ถามได้หมดทุกอันดังนั้นอ่ะ
โอเค
ทุกแทบทุกกระเบียดนิ้วครับถ้าสมมติเราทำงานวันหนึ่งแบบประมาณ 7-8 ชั่วโมงใช่ไหมครับต่อไปทุกคนเนี่ยควรจะแบบคุยกับมันอ่ะ
อืม
ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างต่ำของเวลาทำงานอันนั้นถ้าใครแบบถ้าเป็นระดับ
อ่า อืมโอเค
expert เขาใช้แบบแทบจะ 100% แทบจะแบบตลอดเวลาอยู่แล้วเหมือนการคุยเป็นแบบ personal assistant ใช่ไหมแต่ถ้ายังใครใช้น้อยอ่ะนะครับอันนี้บอกเลยว่าอ่านเถอะ
ครับ โอเค
<laughs> แต่ว่าคุณยังใช้ยังไม่เต็มที่แน่นอน
แสดงว่าอยู่เลเวลไหนก็ควรที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ นะครับ
ใช่ครับจะเป็นสายการตลาดอย่างเงี้ย
โอเค โอเคแล้วถ้าเป็นมุมอื่นล่ะครับหมายความว่าไม่ได้ทำงานในสายการตลาดแต่อยากจะรู้เรื่อง AI มากขึ้นครับหนังสือเล่มนี้เหมาะหรือเปล่าครับ
โอเค ตอนนี้เราจะได้ยินคำว่าเรื่อง reskill บ่อยใช่ไหมครับเราต้องบอกว่าตอนนี้มันกำลังเกิดความโกลาหลที่แบบอาจบอกว่าจะมองไม่ชัดแต่บอกแล้วมันโกลาหลแน่นอนเพราะว่าอย่างแบบปกติเงี้ยสมมติผมเนี้ยผมแบบอาจจะเวลาปกติอาจจะต้องใช้ทีมงานในการทำวิดีโอบางส่วนหรือ
ครับ อ่า ครับ ครับ
artwork บางส่วนซึ่งจริงตอนนี้ต้องมี AI หลายตัวที่มันเคาะปุ๊บ artwork มันออกมาเลย
อ่า
หรือวิดีโอทำแบบของตัวเองลงก็ได้โดยที่แบบอาจจะไม่ได้จ้างทีมงานเนี่ยทำให้จริงๆแล้วว่าคนส่วนใหญ่จะต้องมา reskill แปลว่าจริงๆแล้วบางคนนะ หนึ่งเลยนะที่จริงเป็นโอกาสนะใครอย่าข้ามสายงาน
ครับ
นะครับมาทำงานอย่างอื่นมาสายการตลาดสายอะไรเงี้ยครับจริงๆอ่ะมันเป็นจุดที่คุณข้ามมาได้เลยนะ
จริงครับ อ่า
เพราะว่าคุณอาจจะเป็นแบบตอนแรกอาจจะแบบเราจะทำงานอีกฝั่งหนึ่งแต่แบบเฮ้ยการตลาดมันดูดีมันน่าสนใจแล้วการตลาด
ครับ
AI เนี่ยคนไหนทันก็คือคุณจะเป็นแบบมนุษย์ทองคำไปเลย
จริง
ประมาณนี้ดังนั้นน่ะถ้าใครต้องการแบบอยากจะมาแตะ area อื่นๆโดยเฉพาะ area ของธุรกิจซึ่งแบบการตลาดก็มันก็คือหนึ่งในธุรกิจอยู่ในเป็น
ครับ
part of ธุรกิจถูกไหม part of business อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับสามารถมาดูเล่มนี้ได้เลยทำให้เราเนี่ยจะได้เหมือนแบบมี
ครับ อืม
area of skill
ครับ
เยอะขึ้นโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเรียนแบบเยอะๆอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดผมอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ครับต้องไปหาซื้อที่ไหนครับพี่กิม
โอเคครับก็หนึ่งเลยครับก็ถ้าเป็นหน้าร้านเนอะหน้าร้านก็จะมีแบบตามร้านหนังสือใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ C1 9 in นะครับนะ B2S นะก็จะวางขายที่นั่นนะครับส่วนถ้าอยากใครซื้อผ่าน
ครับ
online นะครับนะก็มีทั้งในแบบใน Shopee ใน TikTok นะครับนะก็จะมีนะครับก็สามารถค้นชื่อหนังสือการตลาดตามสั่งนะครับผมปังด้วย
อ่ะ
AI ได้เลยครับ
โอเคครับจำชื่อดีๆนะครับการตลาดตามสั่งปังด้วย
จำง่ายจำง่าย
AI นะครับ
แต่นี่คิดเองนะไม่ใช่ AI คิด
ครับก็ไปหาซื้อตามช่องทางเมื่อกี้ได้เลยครับ